นางสาวจิราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าได้ลงพื้นที่ติดตามการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าทางเรือขนส่งสินค้าณศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นผลสืบเนื่องจากที่ได้เชิญ สิบเก้า หน่วยงานมาหารือถึงแนวทางการแก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีได้กำหนด สาม แนวทางในการกำจัดบุหรี่ไฟฟ้า คือ ปราบปรามป้องกันและปรับปรุง พร้อมกล่าวว่า ด่านชายแดนคือจุดสำคัญในการสกัดกั้นการนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าจากรายงานของกรมศุลกากรพบว่า ด่านท่าเรือกรุงเทพมีการลักลอบนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้ามากที่สุดจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน สามารถตรวจจับบุหรี่ไฟฟ้าได้ทั้งสิ้น เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อย ชิ้น ซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะร้านที่ลักลอบขายในชุมชน ใกล้สถานศึกษา รวมถึงบนแพลตฟอร์มออนไลน์จึงนำมาตรการ Seal Stop Safe ซึ่งเป็นมาตรการเดียวกับการปราบปรามยาเสพติดมาใช้ โดยทำงานร่วมกันกับฝ่ายความมั่นคงในการตรวจสกัดทุกด่านถาวรและตลอดแนวชายแดน นอกจากนี้ได้ติดตามระบบการตรวจสอบสินค้านำเข้าต้นทางของสินค้า สถานที่นำส่ง รวมถึงกระบวนการคัดแยกและการใช้เครื่องเอ็กซเรย์ในการสุ่มตรวจตู้สินค้าที่น่าสงสัยในการสำแดงข้อมูลการนำเข้า